สวัสดีค่ะ เรามาปอกมะม่วงนะคะ ใส่ ใส่กล่องนี้เอาไว้นะคะ เราไม่ใส่จานนะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ นี่ค่ะ มาปอกมะม่วงนะคะ มะม่วงนี่เพิ่งจะสุกนะคะ แต่คงหวานนั่นแหละค่ะ คงหวาน เนื้อจะเหลืองเลย ค่ะ ปอกไปเรื่อยๆนะคะ บางคนเขาปอกแบบนี้นะ ต่างประเทศ แล้วแต่เราแบบนั้นเราไม่ถนัดหรอก ประเทศเราก็ปอกแบบนี้นะคะ ปอกทางลงไป เขาจะปอกข้างหน้ามาข้างหลัง นี่ค่ะ เปิดฝักไว้ตั้งนี้ก่อนนะคะ มาปอกมะม่วงสุกกันค่ะ ว่าหวานหรือไม่หวาน เหลือสองใบสุดท้ายแล้ว มาปอกให้ท่านผู้ชมได้ทานทางออนไลน์ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ ปอกให้หมดทั้งหมดนี้เลย เนื้อเขาจะหวานไม่หวาน เดี๋ยวเราสัตว์ของนี้นะคะ เวลาอยากเราก็มีฝาปิดแช่ไว้ เวลาอยากกินเย็นๆนะคะ เราก็หยิบกล่องไม่ต้องไปใส่จานนะคะ มัน ไอ้นั่นง่ายนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีตำหนินิดหน่อยนะคะ มันตกจากต้นมา สอยง่ะ เวลาสอยมันมันร่วงผ้านะ มันก็จะเป็นตำหนิ แต่ก็หวานนะคะ เป็นตำหนิจริงแต่ก็หวาน นี่ค่ะ มา มากินด้วยกันเลยนะคะ ปอกกินปอกกินจ้า ปอกมะม่วงสดคาต้น ค่ะ เหลืออยู่สองใบแล้ว มากินกันนะคะ เราใช้มีดธรรมดาเนี่ย มีดก็ มีดก็จะคมนะคะ กินวันนี้กินผลไม้มะม่วง นี่นะคะ นี่ปอกไปเลยนะคะ หวาน คิดว่าหวาน นี่แล้วก็ใส่แบบนี้ไป ค่ะ ปอกยาวๆนะคะ นี่ใส่ไปลงไปในนี้เลยนะ เป็นแบบนี้ ม้วน หั่นเป็นสามท่อนค่ะ มีคนเข้ามาแล้ว นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะปอกยาวๆนิดเดียว เม็ดทานได้นะ แต่ว่า เอาให้เกลี้ยง เราปอกอย่างนี้เอาให้เกลี้ยง เม็ดมันจะเหลือ เห็นไหมคะมันเหลือ เม็ดจะเหลือนิดเดียวเองเนี่ย เนี่ย อันนี้เม็ดเม็ดไม่ใหญ่เม็ดเล็กนิดเดียว นี่ค่ะ อันนี้อีกลูกหนึ่ง ค่ะ ลูกนี้มันก็จะมีตำหนิ นี่ค่ะ จะดูซิว่าหวานไหมนะคะลูกนี้มันจะออกสีเขียวหน่อยนะคะ เขียว แล้วก็ปอกให้หมดนะคะ นี่ค่ะมันมีตำหนินะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียข้างในนะคะมันเป็นเปลือกข้างนอกเนี่ย มันออกสีดำเฉยๆอันนี้ออกจะเขียว เขาเอามาเราก็ไม่รู้ เส้นผมอีกแล้ว นี่ค่ะ อืม เนื้อสวยไหมเนื้อสวยนะครับเนื้อสีจำปา เดี๋ยวก็เสร็จเราก็กินค่ะ ปอกให้เสร็จก่อนแล้วนั่งคุยกันด้วย อันนี้ตกมาแล้วค่ะมันจะเป็นสีดำๆแต่ไม่เสีย ข้างนอกเป็นสีดำแต่ไม่เสีย นี่ค่ะไม่เสีย ใช่ เนี่ยผิวมันจะเขียวแบบนี้นะคะ ผิวมันเขียวๆ แล้วก็ปอกไปเลย นี่ค่ะ เหลือสองใบสุดท้ายแล้ว แต่หวานนะคะเมื่อวานเมื่อวานทานแล้วหวาน เราก็ปอกแบบนี้แหละค่ะ มือล้างเกลี้ยงอยู่แล้วค่ะมาปอก อืม การปอกมะม่วงของเรา นี่ค่ะปอกจนจบไงให้มันมีจุด จุดนี้มันจะเป็นเป็นจุดเฉยๆแต่ว่า ไม่ไม่ไม่ได้เสียอะไรนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวผ่ามาผิวเขาจะข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ มาเลยมาเลย เขาที่เขาบอกมาแล้วชื่อมะม่วงอะไรมันจำไม่ได้ค่ะ ส่วนมากเขาให้มาแต่เราก็ไม่ไม่ได้มามะม่วงที่ที่บ้านหรอกนะคะ น้องๆก็ให้มาค่ะ นี่ค่ะจะใส่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีฝาปิด ให้ใส่กล่องนี้ดีนะคะเวลาแช่เขาจะได้ ไม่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 ได้ช้ำ ช้ำช้ำง่ายนะคะ ใช้กล่องเล็กๆนะคะ นี่ถ้ายาวก็ยาวไปเลย หยิบเป็นชิ้นๆไป หยิบเป็นชิ้นๆนะเขาเรียกว่าสีจำปา สีจำปา สีเหลืองเขาเรียกสีเหลืองอร่าม นี่เม็ดเม็ดเขาจะเล็กหมดทุกเม็ดเลย เออเนี่ย นี่เม็ดเล็กนะคะ นี่เห็นไหมเปลือกนี่เม็ดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเม็ดนิดเดียวทุกจริงเอ่อส้มไอ้ไม่ใช่ค่ะ แบบอื่นนะคะบางครั้งนะ มะม่วงนะคะเม็ดมันจะใหญ่ไอ้นี่เม็ดนิดเดียวเนี่ยค่ะ ปอกดูนะคะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร อืมจริงๆเม็ดเม็ดนิดเดียวจ้าเนี่ย เดียวจ้า นี่ก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาส้มมาให้นะคะเนี่ย ส้มนี่จะหวานนะคะนี่ส้มเนี่ย มากินกันแล้วนี่ก็เดี๋ยวเราเอาเปลือกเนี่ย เอาเปลือกเนี่ยเอาไปใส่ใน ต้นไม้ค่ะให้เป็นปุ๋ย ให้เป็นปุ๋ยมันได้มันได้ประโยชน์นะคะเป็นปุ๋ยอันนี้ขออภัยนะคะ เนื้อก็จะเป็นชอบกินส้มนะคะทั้งเปลือกนี่นะคะวิตามินดีมากเวลาขับถ่ายดีมากไม่ต้องไปปั่นไปเปิ่นอะไรแล้วค่ะไม่ ไม่ไม่เคยเอาใยพวกนี้ออกนะคะกิน ไม่เอาใยออก แล้วก็ปอกแบบนี้เลย อันนี้เราก็มาชวนชิมผลไม้นะคะ ชวนชิมผลไม้กันนะคะเดี๋ยวไปลาขอล้างมือแป๊บนึงค่ะ นี่ไม่เป็นไรนะคะอยู่บนนี้บนโต๊ะ ล้างมือ มือมันเปื้อน มาแล้วจ้า นี่นะคะ มันเปลือกเปลือกเราจะกินทั้งเปลือกนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ผลไม้กินได้นะคะชอบผลไม้มากนะคะ วิตามินเราอยู่ที่ผลไม้ค่ะ จะไม่กินอาหารเสริมนะคะกินพวกผลไม้เป็นเสริม เพราะอาหารเสริมเรากินไปทีไร เกี่ยวกับตับเราไม่อยากกินเยอะตับไต อืม อร่อยค่ะหวาน แล้วชิ้นนี้ก่อนนะคะ ใช้มือหยิบเลยนะคะ อืม หวานมาก หวานหวานเลยค่ะ หวานมากค่ะแบบ เห็นผิวเขียวๆนะแต่หวานค่ะ หวานมากอันนี้เราก็ได้กินผลไม้เนาะ อาหาร อาหารของเรา มีผลไม้นะคะบำรุงร่างกายปอกปอกมะม่วง กินผลไม้ก็มีส้มนะคะ ทีนี้ก็เปลือกเอาไว้ไม่ให้ทำเป็นสีไปเลยนะคะเดี๋ยวค่อยเก็บทิ้งนะคะ นี่เราก็มะเขือ ชิมหวานๆก่อนค่ะ หวานนี่ค่ะหวาน แพ็คเสร็จแล้วก็แช่ไปก่อน เดี๋ยวเรามาทาน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันละกัน ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะว่าเราจะทานอะไรหรือว่าจะพาไปถ่ายทำที่ไหนนะคะสวัสดีค่ะ